ฮัลโหล สวัสดีจ้าพี่จ๋าก็มาเจอกับเจนิดอีกแล้วนะจ๊ะ เออวันนี้เจก็มาในหน้าเกมมาจองเวรนะจ๊ะพี่จ๋าหยิบทุนหนึ่งร้อยบาททุนน้อย เช่นเคยเอาใจสำหรับคนทุนน้อยเนาะ เออ มาจองเวก็ไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้วเนาะ ไม่ใช่เล่นมาหลายวันสิ ไม่ได้ลงคลิปมาจองเวมาหลายวันแล้วเนาะ วันนี้ขออนุญาตเอาคลิปมาจองเวลงเด้อ เออมา
没事啊，快点打噻！
เอา bet สองบาทไปก่อน ดูลายเกมไปก่อนนะจ๊ะ เออ เช่นเคยนะจ๊ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำเด้อพี่น้อง เออ เอายังไงก่อนนะ อันนี้ก็แบบเป็นการเติมครั้งที่เก้าของเจ๊นะจ๊ะสำหรับก็สลับกันนะจ๊ะสำหรับแบบสล็อตแมวกับมาจองเวเนาะ แต่รู้สึกว่าวันนี้แบบสล็อตแมวแบบไม่ไหวนะ แบบเหมือนแจกเมื่อคืนหนักแล้วหรือเปล่าก็เลยแบบเพลาๆให้เราหรือยังไงหรือใครไม่ให้ฉันแล้วหรือยังไงก็งงไปหมดนะ ใครที่ยังไม่ดูคลิปเมื่อวานไปดูคลิปเมื่อวานนะมันมาก แต่แบบเออได้หลายหมื่นอยู่กำไรอ่ะไปไปดูซิอ่ะยังไงก็มาลุ้นกับเกมมาจองเวก่อนนะจ๊ะทุนหนึ่งร้อยบาทนะเจ๊ก็มาในเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะจ๊ะปกติมาตอน ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ วันนี้มาจองเวคลิปสุดท้ายของวันนี้นะจ๊ะเที่ยงคืนครึ่งนะจ๊ะเออเอาหนึ่งร้อยบาทฉันเร็วมากยังไงก็เออเต็มกราฟอยู่เท่าสิบบาทยังไงก่อนยังไงก่อนเออนะมันจะพอได้ค่าขนมไม่เอ่ยเออค่าขนมมาซ่านจะปงจะเป๊กก็ไม่กล้าบอกเขาเออเป็นตังงงนะงงมากงงมากเนี่ยไม่ไหวนะจ๊ะ bet bet สองเอา bet หนึ่งบาทก็พอเนาะก็คือไม่น่ารอดนะจ๊ะมาจองเวหรือยังไงเอ่ยแบบอันนี้ก็แบบเขามาจองเวก็แตกอยู่แต่แบบไม่ไม่เท่าไม่เท่าที่สมควรที่จะได้เนาะก็เออก็เลยแบบเออขออนุญาตเอาคลิปมาจองเวในเวลาเที่ยงคืนครึ่งลงนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับวันนี้เออให้เท่าไหร่ให้หนึ่งบาทยังไงก่อนยังไงก่อนจ๊ะเออสำหรับกิจกรรมนะจ๊ะถ้าผู้ติดตามครบหนึ่งร้อยสามสิบยูทนะจ๊ะเจ๊จะจัดกิจกรรมให้อีกเด้อพี่น้องหนึ่งร้อยสามสิบยูทนะเออฝากบอกเพื่อนบอกอะไรก็แบบเออให้ติดตามหน่อยหนึ่งหนึ่งร้อยสามสิบยูทเจ๊จัดกิจกรรมให้อย่างแน่นอนนะจ๊ะย้ำอีกทีนะจ๊ะหนึ่งร้อยสามสิบยูทผู้ติดตามนะจ๊ะพี่จ๋าเออ เฮ้ยทำไมอื่นๆเปื่อยๆนะรู้สึกวันนี้แบบดวงไม่มาเลยเป็นเพราะอิหยัง หรือจะเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีไหมเอ่ยหรือยังไง เออ อุ๊ยหนึ่งร้อยชั้นแบบถ้าถามว่าวันนี้แบบขาดทุนเกลือไหมถ้าเทียบกับที่ได้จาก Lucky Neko เมื่อวานนะเออใครยังไม่ดูไปดูนะก็ ก็ยังไม่ขนาดนั้นหรอกเอออุ๊ยรางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนบักเอฟจ้ะพี่จ๋ามาอีกแล้ว super mega ห้าสิบห้าบาทสามสิบห้าบาทอืม อิหยังก็สามสิบห้าสตางค์จ้ายังไงก็ นะเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีแน่นอนเลย เออ โอ้เงียบกริบเออแต่ ลงบ่อยู่แต่แบบจ่ายไม่เท่าไรนะงงมาก ไปจ้ะพี่จ๋า bet สามบาทอ้าวมันจบที่ bet สามบาทที่ไหนล่ะไปต่อเรื่อยๆอย่าหยุดยั้งจ้ะสำหรับวันนี้นะจ๊ะพี่จ๋า เออ free spin เลยจ้าสิบยกเบาๆจ้า ยังไงเอ่ยเออก็ bet สามบาทนะจ๊ะพี่จ๋า เจ๊แบบ มีมีเรื่องจะบอกเจ๊จะลงคลิปวันละสองคลิปมันจะลงแบบช่วงเที่ยงยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ เนาะแบบ สำหรับคนที่ไม่ใช่วัยรุ่นกะดึกหรืออะไรก็แบบอยากดูแบบสดๆก็ฝากกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะจ๊ะเพื่อรับการแจ้งเตือนในการลงคลิปเนาะ เออยังก่อน ไปเลยจ้ะพี่น้อง อย่าหยุดยั้งเออแต่ถ้ามันไม่ได้ก็หยุดนะจ๊ะ เล่นไม่ได้ก็เลิกนะจ๊ะไม่ใช่แบบฝืนนะจ๊ะฝืนแล้วเจ็บตัวเองเปล่าๆเจ็บใจเปล่าๆนะจ๊ะ คนที่มีทุนน้อยก็เล่นทุนน้อยเด้อเออเล่นเกมอะไรได้ก็เล่นเกมนั้นไปก่อน free spin เมื่อกี้สิบโยกได้ได้ร้อยห้าบาทจ้ะพี่น้องโอ้โห เออเอาเป็นแต่เปื่อยๆนะจ๊ะ bet สามบาทโอเคขยับไป bet ห้าบาทไปเลยจ้ะ คราวนี้แบบอื่นๆเนาะอื่นเพราะป่วยอีกแล้วหรือเปล่าเป็นหวัดล่าสุดเป็นหวัด งงมาก เออเอามันน่าไหว กูพี่มันน่าไหวเบลอแล้วจ้ะล่าสุด ขอแบบแตกแบบล้างตานะจ๊ะไม่ใช่มาแบบงงเป็นไก่ตาแตกอย่างงี้นะเออ เออมังกรเขียวจ้ะ อิหยังเออ scatter บ่ลงบ่ลงบ่ลงหยังบ่ลง ถ้าลงอีกก็ตลกอยู่นะ ส่วนมือก็คือบ่รอดจ้าพี่จ๋ายังไงก่อน ไข่สองสองไข่ สามเหรียญ ยังไงต่อ ตัวแพงมาลงจ่ายสามบาท สองแพงจ่ายสามบาท เออมังกรเขียว จ่ายสองบาทอ๋อยังไงก่อน เกลือไม่ก่อนวันนี้ โอ้ เป็นแต่เอื่อยๆงงๆเนาะมันเป็นอีหยังก่อน ไหลปื๊ดไวมากโอ้โหจะมาอยู่ที่ทุนเดิมไปแล้วนะจ๊ะ เออบอน่ารอดนะจ๊ะปรับลงดีกว่าเบ็ดสองบาทนะจ๊ะทุนน้อยก็เบ็ดน้อยนะจ๊ะเอาตามความเหมาะสมมังกรแดงมาจากจ่ายหนึ่งบาทอะไรก็งงนะจ๊ะเอ้ย อีหยังวะ เป็นเพราะเลือดกูบีจ้ะ สล็อตไม่แตกเพราะเลือดกูบี เออเต็มกราฟอยู่ใจหกบาทยังไงงงนะ งงนะเอ๋ยงงอยู่ เขอ วายลงไหมจ๊ะได้ยี่สิบบาทจะพี่จ้ามังกรแดงยังกินกับวายตอนนี้ยี่สิบสามบาทละยังไงก่อนมังกรเขียวมาจ้าเออเต็มกราฟอยู่ได้สิบห้าบาทสิบเก้าบาทยังไงต่อ หกบาทจ้า เออรางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟของเจนิดมาอีกแล้วนะจ๊ะรางวัลเมกะ เจ็ดสิบเอ็ดบาทจ้ะพี่น้องโอ้โห โอ้โหเป็นยังไงจ๊ะมาไหวนะจ๊ะขยับเบ็ดขึ้นไปเลยจ้ะเบ็ดห้าบาท รอดแล้วรอดรอด ไม่รอดก็หยุด งงมากเออจะบ้าตายรายวันนะจ๊ะดูสิ เท่าไรเออเต็มกราฟอยู่จ่ายบักคือ คูณหนึ่งคูณสองอยู่นั่นแหละ น่าไหวนะเวลานี้หรือเป็นเพราะว่า เอาเกมนี้มาเล่นในเวลานี้หรืออะไร อ๋อโอเคจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนเอฟหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะพี่จ้า เอาไว้กันเป็นห้าบาทนะจ๊ะ ไปต่อจ้ะ โอเคจ้าเป็นห้าบาทไปเลยจ้ะขยับเป็นเป็นเจ็ดบาทเลยจ้ะเกมเร็วเจ็ดบาทหมดไวจบ Very good อ๋อ แบบเป็นหวัดอีกแล้วจ้าพี่น้องแบบ เป็นอะไรนักหนาเนี่ยจะจามจะจาม <coughs> เอ้าวายไม่ลงจ้า scatter ลงไหมไม่ลง อือหือแต่สี่สิบแปดบาท ยังไง งงมาก โอ้โห น้ำมูกไหลแทนจ้าล่าสุด ไหลไปกับเกมนะจ๊ะ เออ เป็นยังไงก่อน ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามช่องกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เจด้วยเด้อ หรือจะรับชมด้วยกันอยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปเนาะ โอ้ scatter ลงไหมเอ่ย วายมาจ้า scatter มาลงจ้า ยังไง ยังไง เออ มาอยู่แต่ห้าบาท Oh my god หรือแบบค่ายรู้สึกว่าเออยุทธนี้แบบกูจ่ายมึงเยอะแล้วเมื่อวานโอเคสิบโยก่อน จ่ายมึงเยอะแล้วเห็นวันนี้มึงเอาไปแค่นี้ก่อนหรือหรือยังไงเออหรือมันยังไง scatter ลงจ้า ลงจ้า เอาไปเลยจ้า เอาไปเลยจ้ากับ bet เจ็ดบาทนะจ๊ะกับเข้า free spin สิบรอบนะจ๊ะพี่จ๋ากับ bet เจ็ดบาทจ้ะมามาให้ลุ้นต่อเนื่องต่อคือมาให้ลุ้นนะต่อเนื่องอยู่แต่พอผลลัพธ์มันแบบ ไม่คือเลยงงมากเอออาเป็นเพราะเลือดกูบีแหละ ยังไงจ๊ะพี่น้อง โอ้โหตั้งหน้าตั้งตารอมาก จะหมดรอบไปแล้วจ้ะ ยังไงเอ่ย ทุนหนึ่งร้อยบาท ทุนหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าทุนน้อยเอาใจคนสำหรับคนทุนน้อยถ้าถามว่าวันนี้แบบ ก็ไม่ได้ขาดทุนผมก็ไม่ได้เติมเยอะเราเติมแบบห้าสิบหนึ่งร้อยนะจ๊ะสำหรับลัคกี้เนโกะของมื้อเที่ยงเนาะเออเออ เดี๋ยวสลับกันเดี๋ยวเนี่ยสองเกมอ่ะ เอออ่ะ โอ้ยสั่งน้ำมูกแล้วจ้ะอยากสั่งน้ำมูก รางวัลคือผลของการเข้า free spin เมื่อกี้นะจ๊ะ แปดสิบบาท กับ bet เจ็ดบาทโอ้โหอุตส่าห์เข้า free spin เอออ่ะยังมีให้ลุ้นต่อโอ้ยต่อเนื่องจ้ะพี่จ้า ต่อเนื่องสารอบนี้ไม่ได้ก็คือแบบ หงุดหงิดหงุดหงิดแล้วนะจะโมโหจะวีน จะวีนมาจองเวแล้วนะจ๊ะจะวีนเลยนะจ๊ะ เออ ยังไงเอ่ย อ้ายน้ำมูกนี่ก็ดี จะวีนนะจ๊ะรอบนี้ยังไงก่อนยังไงก่อน ยังไงก่อนจ๊ะ มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับตลอด เนี่ย เออยังไงก็ ย้ำกันอีกทีนะจ๊ะผู้ติดตามครบหนึ่งร้อยสามสิบยุทธเจ๊จัดกิจกรรมให้เด้อมีเพื่อนบอกเพื่อนมีน้องบอกน้องเอาแอบเอายุทธแม่ยุทธเพื่อนยุทธอ่ะเอามาให้หมดอ่ะ เออไม่ดีเด้ออย่าทำเลยพูดไปงั้นแหละแต่ก็ผู้ติดตามหนึ่งร้อยสามสิบยุทธนะจ๊ะ เท่าไรเท่าไรสี่สิบเอ็ดบาทขายคำมากมาจงเวรอบนี้ ขายคำที่สุดนะ โอ้โหไวมากคือคือ ออโต้หมุน โอ้ เหลือเจ็ดบาท ยังไงก่อน หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบอีหยังขมปี บ่น่ารอดจ้า จะไปต่อหรือพอสำนีดีเนาะ โอเคจ้า บิด เอาพอเล่นเกมไว้นะจ๊ะ ให้มันรู้แล้วรู้รอดนะจ๊ะ วันนี้โชคไม่ดีพรุ่งนี้มาใหม่นะจ๊ะ แต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
五条。
สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เจ๊ด้วยเด้อ ถ้ายอดติดตามครบหนึ่งร้อยสามสิบ เจ๊จะจัดกิจกรรมให้อย่างแน่นอนแบบสามรางวัล ห้ารางวัลอะไรก็ว่ากันไปนะจ๊ะ แต่ทุกกิจกรรมที่เจ๊จัดจะมีคนไม่รับรางวัลด้วยนะ งงมาก เดี๋ยวจะบอกว่าแจกไม่จริงแต่คุณไม่รับเองค่ะ อย่ามาว่าฉันนะจ๊ะ
东园一点红，二条。
โอ้ยวันนี้แบบดวงไม่ดีเลยนะจ๊ะ
二条。
เออ สองไผ่จ้า ยังไงจ้า บ่ไหวนะจ๊ะ กดมือบ่ไหวนะจ๊ะ
二条。
เอาแบบแตกต่อหน้าต่อตา เออ ทำได้ไหมเอ่ย โอ้โห ไหลปื๊ด ไหลปื๊ด โอ้โห โอ้ย โอ้ my god ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยเด้อ พูดแล้วพูดอีกนะ สำหรับมือใหม่ก็เล่นทุนน้อยนะจ๊ะ ทุนน้อย นกน้อยทำรังแต่พอตัว ทุนน้อยเบ็ดน้อย เออ แบบได้กำไรแบบได้เยอะกว่าทุนมาอยู่ก็ ก็ควรดีใจนะจ๊ะ เออ เพราะว่ามัน มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเนาะสำหรับเกมเนี่ย
二条。
อุ๊ย จ่ายร้อยสี่สิบสี่บาท เออ very good เออ มังกรขาวมาจ้า เออ อะไรต่อ อะไร ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท ไป อย่าหยุดยั้งจ้ะจังหวะนี้ เออ อือหือ เล่นเอามันไว้ก่อนนะจ๊ะ คนอื่นเล่นเอากำไรนะจ๊ะ เจเล่นเอามันไว้ก่อน งงนะจ๊ะ ขัดแย้ง รู้สึกว่าขัดแย้งนะจ๊ะพี่จ๋า เออ เต็มกราฟอยู่ใจสิบหกบาท โอ้ my god จ้ะ ยังไง ทุนหนึ่งร้อยมันยังไงเนาะ กลับมาจองเวรในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะจ๊ะ โอเคจ้ะ สิบโยกจบ โยกนี้ สิบโยกจบ เป็นไงเป็นกัน โอ้โห ไวมาก ไวมาก ไวเหมือนโกหก โอ้ย ไวมาก ไวเหมือนความสัมพันธ์ของเธอและฉัน ไวที่สุด กูบ่นพอไหมเอ่ย โอ้ รายเกมมาน่าไหวนะ หยิบทุนมาหนึ่งร้อยบาท ตอนนี้จะหมดแล้ว อ่ะ ยังไง อีกสักปื๊ดอีกสักปื๊ดอืมพอดีกว่ามันน่าไหวนะจ๊ะยังไงก็ แค่นี้ดีกว่านะจ๊ะเพราะว่าหนึ่งร้อยบาทเนาะเมื่อกี้ถ้าหยุดก็ได้ห้าร้อยแต่ไม่หยุดก็เลยทุนหนึ่งร้อยตอนนี้ก็คือได้กำไรมาสองร้อยบาทโอเคน้องน้อยทำรังแต่พอตัวนะจ๊ะ
个斑马达摩斯来不是。
ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้เนาะย้ำกันอีกทีผู้ติดตามหนึ่งร้อยสามสิบเจอแน่กิจกรรมนะจ๊ะราตรีสวัสดิ์จ้าพี่น้อง
等我諗下先。爽手啲啦，蚊都瞓啦。